ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเกษตราธิบดีนะครับดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่าเกษตราอาทิตย์สถิตสิงห์ปัญญายิ่งยศถาจะหาไหนทั้งรูปงามนามดีศิวิไลจะมีชัยแก่ศัตรูในหมู่มารทายว่าดีมีทรัพย์เป็นที่หนึ่งจะขึงขังโตใหญ่แผ่ไพศาล ดาวพระอาทิตย์โคจรเดินเป็นเกษตราธิบดีในกลุ่มดาวราศีสิงห์เป็นบ้านหลังที่สามของราศีเมถุน ผลกระทบตามหลักวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะครับพระเวท ต้องเข้าใจก่อนว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เปรียบเสมือนจิตใต้สำนึกและพลังชีวิตหรือจุดศูนย์รวม เมื่อโคจรมาอยู่ในกลุ่มดาวราศีสิงห์นะฮะ เป็นราศีที่มีบุคลิกโดดเด่นมั่นใจและเป็นผู้นำนะครับเมื่อมาอยู่ในจุดที่สามนะเป็นบ้านของการสื่อสารการเรียนรู้และพี่น้องและการติดต่อสมาคมย่อมส่งผลต่อบุคลิกและชีวิตของราศีเมถุนอย่างแน่นอน ผลกระทบก็คือ หนึ่ง การสื่อสารที่จะดีขึ้นและอาจหาญกล้าหาญมากขึ้นและมั่นใจมากขึ้นนะชาวท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยคุณจะมีแบบ ที่ชอบการสื่อสารอยู่แล้วเนี่ยนะครับการสื่อสารคุณมันจะเป็นลักษณะของการเสริมพลังนะครับทำให้คุณเนี่ยกล้าที่แสดงออกความคิดเห็นตัวเองของตัวเองเนี่ยมากขึ้นต่อผู้อื่น อาจจะมีความรู้สึกมั่นใจนะอาจจะกลายเป็นผู้นำในการ สนทนาหรือการพูดคุยการสื่อสารบางอย่างนะฮะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ มีความไว้วางใจ ในด้านของการพูดการสื่อสารการสมาคมการขายต่างๆมีเครดิตด้วยในเรื่องของนักขายเนี่ยมีเครดิตมากเป็นพิเศษในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในจุดนี้ไปจนถึงสิบเจ็ดกันยายน ความคิดสร้างสรรค์จะโดดเด่นขึ้น ดาวพระอาทิตย์อยู่จุดนี้นะครับอาจจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับมากมายกล้าที่จะเสนอไอเดียเหล่านั้นด้วย และรวมไปถึงความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ความกระตือรือร้นในการติดต่อในการสื่อสารการแบ่งปันความรู้ให้ผู้อื่นนะจะเกิดขึ้นหรือมันจะแปลว่ามีมีเรื่องอยากหรือกระหายที่อยากจะแบ่งปันอะไรบางอย่างให้ผู้อื่น หรือมีเรื่องที่จะกระตือรือร้นนะฮะในการติดต่อสื่อสารนะฮะ ในการเดินทางก็เป็นไปได้ ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน ที่ดีจะต้องมีความสัมพันธ์แนบแน่นมากขึ้นในช่วงนี้ไปหนึ่งเดือนเนี่ย ใครที่เป็นเครือข่ายดีๆเนี่ยจะได้พบหาได้ติดต่อและแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจจะได้ร่วมงานหรือกิจกรรมต่างๆร่วมกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างมากขึ้นมีการเดินทางไปด้วยกันกับใครบางคนก็เกิดขึ้นได้ด้วย อาจจะได้เดินทางบ่อยขึ้นได้มีโอกาสพบปะผู้คนต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะฮะมากขึ้นก็เป็นไปได้ ในลักษณะของดวงดาวเนี่ยดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยช่วงนี้เครือข่ายจะใหญ่โตและกว้างขวางขึ้นใช้เครือข่ายให้เป็นประโยชน์จะ ได้รับเครดิตความน่าเชื่อถือความไว้วางใจ นะมากขึ้นด้วยได้เครือข่ายที่กว้างบางคนได้ได้เพื่อนได้มิตรภาพที่ใหญ่โตอ่ะก็เกิดขึ้นได้นะในช่วงนี้มันช่วงนี้เนี่ย จะได้พบเจอเครือข่ายที่มีเครดิตมีชื่อเสียงมีขั้นมีตำแหน่งหรือว่ามีบารมีในวงการในวงงานหรือจะเป็นเครือข่ายดีๆที่จะมีผลดีๆระยะยาวด้วยอาทิตย์อยู่จุดนี้ ผลกระทบในด้านต่างๆการงานจะมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นหรือความสามารถในการทำงานที่ต้องทำเป็นทีมหรือร่วมกับผู้อื่นหรือได้รับความไว้วางใจจากคนอื่นผู้ใต้บังคับผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างดีหรือคนที่มีบารมีมากกว่าเป็นอย่างดี ช่วงนี้เนี่ย คือเป็นช่วงที่ต้องระวังก็คือว่าอาทิตย์อยู่จุดนี้เนี่ย เวลาเข้าสังคมเข้ามิตรเนี่ย มันจะมีมุมที่คนอื่นมองว่าเราน่ะ ว่าคุณเนี่ยนะคิดว่าคุณเก่งกว่าเขา นะครับอันเนี้ยคุณจะต้องระวังนะ มันจะเกิดขึ้นนะครับบางทีคุณไม่ได้คิดอะไรต้องระวังคำพูดตรงนี้ให้มากหรือว่าระวังการแสดงออกบางอย่างให้มาก นะฮะจะมีคนอื่นมองว่าคุณหยิ่งผยองด้วย และรวมไปถึงว่าแม้กระทั่งคุณไม่ทำอะไรอะนะ คือการโต้เถียงอาจจะเกิดขึ้นจะมีการขัดแย้งมีการโต้เถียงกับผู้อื่นได้ง่ายนะความมั่นใจของเราเนี่ยมันที่มากเกินเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหากับใครบางคนได้ด้วยในช่วงนี้หนึ่งเดือนเนี่ย ช่วงนี้วิธีการจูนพลังงานกับดวงอาทิตย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่พระอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีตรงนี้ หนึ่งพยายามสร้างเครือข่าย ต้องบอกว่าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนฝูงคนรอบข้างหรือใครที่ได้เจอเจอขอเบอร์ขอไลน์ขออ่าสร้างมิตรภาพเข้าไว้นะครับแล้วมันจะมีสิ่งดีๆตามมา ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ช่วงนี้เหมาะในการพัฒนาความเป็นผู้นำความสามารถในการสื่อสารและความมั่นใจของคุณในการเป็นผู้นำกลุ่มหรือการทำอะไรต่างๆที่มีการสื่อสารติดต่อ และช่วงนี้เนี่ยอย่าหยุดเรียนรู้ให้พัฒนาตัวเองให้มากพระอาทิตย์อยู่จุดนี้เนี่ยค่อนข้างเด่นเป็นจุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วย การควบคุมอารมณ์เนี่ยของคุณเนี่ย ต้องเรียนรู้อารมณ์ในช่วงนี้พระอาทิตย์มันบอกถึงความหยิ่งผยองจะเกิดขึ้นกับเราได้มากมันจะมาทำทำลายความสัมพันธ์ของคุณในระยะยาวกับกับคนอื่นได้ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาววินาศไปอยู่ในจุดสหัชชะ แปลว่าเพื่อนไม่ดีจะไม่ดีให้เห็นจะมีเพื่อนหรือมีญาติหรือมีคนใกล้ตัวบางคนปกปิดข้อมูลบางอย่างกับคุณหรือไม่ค่อยจริงใจ หรือคนจริงใจจะจะได้เจอก็เลือกเอา พระศุกร์จะย้ายเข้าสู่จุดที่สี่ตั้งแต่หลังวันที่ยี่สิบหกไป อ่ายี่สิบเจ็ดไปเนี่ย นะฮะ พอพระศุกร์ไปอยู่จุดเนี้ยเขาเรียกว่านิด คุณอาจจะแบบลักษณะของ อาจจะต้องระวังแบบบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่ดินญาติพี่น้อง เพื่อนคนละแวกบ้าน บางคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ จะเกิดขึ้น เนี่ยภายใน ตั้งแต่พระศุกร์ย้ายมาอยู่เลยเนี่ยนะครับ เพราะว่าไอ้ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายมาอยู่ราศีกันได้ตำแหน่งนิจตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดไปจนถึงยี่สิบเอ็ดกันยา ก่อนจะยกเป็นเกษตราธิบดีให้กับดวงชะตานะ ไอ้ช่วงนี้บางคนถ้าย้ายคือถ้าคุณมีแผนย้ายที่อยู่อันนี้เขาย้ายย้ายก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดดีหรือแผนซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือบางคนจะมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะหรือมี เรื่องวุ่นวายภายในบ้านนะฮะหรือบางคนได้จัดอาณาบริเวณที่อยู่อาศัยห้องนอนเตียงนอนหรือที่อยู่อาศัยห้องนอนใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็แก้ดวงนะ แล้วก็ในดวงในช่วงเนี้ย เป็นต้นไปเนี่ย มุมดาวเนี่ย บางท่านจะเกิดความสัมพันธ์ลับๆมีรักลับๆหรือได้การหนุนหลังจากต่างเพศ ดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยยังโคจรอยู่จุดวินาศ ได้ลาภผลในที่ลับได้ลาภผลแปลกๆได้ลาภผลแบบอยู่กับคนข้างหลังคนใกล้ตัวคนที่อยู่หนุนหลัง ได้ลาภผลจากต่างเพศก็ได้นะฮะจากหุ้นส่วนจากคู่ค้าได้ผลประโยชน์เพราะต่างเพศก็ได้ ได้งานได้เงินได้การช่วยเหลือได้การอำนวยความสะดวกบางอย่างจากต่างเพศได้การได้ลาภผลหรือการอำนวยความสะดวกบางอย่างในที่ลับการวิ่งเต้นอะไรลับๆมีความสำเร็จ หลังวันที่ ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเป็นต้นไปสี่สิบห้าวันเนี่ย ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเที่ยงอ่ะเป็นต้นไป สี่สิบห้าวัน บางคนจะถูกหวยบางคนจะเกิดช่องทางรายได้ใหม่ๆแต่ต้องระวังการปะทะอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำการทะเลาะวิวาทเหตุการณ์รุนแรงจะเกิดขึ้นหรือมีคนมาขวางหูขวางตา นะฮะแล้วก็บางคนได้ทำฟันเนี่ยถ้าไปแก้ดวงหน่อยทำฟันจะแก้เคล็ด อันนี้เป็นข้อมูลนะฮะเป็นชีวิตจริงของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่เขาเป็นแฟนคลับผม เขาอนุญาตให้ผมมาเล่าได้เป็นวิทยาทานเป็นข้อมูลสำหรับท่านนะฮะที่ถ้าได้ข้อมูลนี้แล้ว สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นกุศลของเขานะครับแต่เขาไม่สะดวกเปิดตัวผู้หญิงคนนี้นะ เขาเนี่ยชื่อเมย์นะครับ เป็นชื่อเล่นก็พอนะนะครับเขาไม่สะดวกเปิดตัวตนที่แท้จริงเขาเป็นคนที่มีความร่ำรวยแล้วตอนนี้นะครับเขาอยู่ต่างประเทศ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะ แล้วก็ เวลาเขาจะเปลี่ยนงานย้ายงานเขาก็จะดูดวงตลอดนะฮะ ทีนี้เนี่ย เขาก็อยากได้พวกเครื่องรางวัตถุมงคลผมก็แนะนำเลยเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดโดยตรงแล้วก็เขียนให้เขาเขาก็เอาไปบูชา นะครับแล้วก็ เขาจะมีพวกเครื่องรางต่างๆเช่นพวกเต่านะฮะเต่าสุวรรณกัจฉปะนะครับเป็นเต่าพระโพธิสัตว์สะสมบารมีเนี่ย นะครับเป็นเครื่องรางที่ปลุกเสกในพิธีกรรมที่มากเธอก็เอาไปบูชาเต่าเนี่ยเธอจะพกติดตัวตลอด นะครับส่วนยันเนี่ยเธอจะตั้งไว้บ้านแล้วก็เอาไว้บูชาทุกๆวันพระนะครับ เวลาเธอแบบคิดลบหลังจากได้เครื่องรางเนี่ยเธอจะรู้สึกมั่นใจเพราะว่า เธอคิดว่าเครื่องรางนั้นมีพลังงานนะครับในตัว เธอก็อาทิตย์คือเวลาแบบมีอารมณ์ลบๆคือเธอมีเป็นคนมีความฝันอยากจะมี ร้านอาหารเป็นของตัวเองอ่ะ เธอก็เลยแบบ อ่าแบบไม่กล้าทำสักทีอ่ะ ทีนี้เนี่ย พอเธอแบบว่าคิดไม่มั่นใจทีไรเนี่ยเธอก็จะเอาเต่าขึ้นมากำแล้วก็ อธิษฐานจิตหลับตาเห็นภาพตัวเอง ว่าเดินอยู่ในร้านอาหารเป็นเจ้าของร้านนะดูแลลูกน้องแล้วก็มีคนมากินแล้วก็มีเสียงหัวเราะในร้านค้านะครับเป็นประจำหลังจากนั้นเนี่ยเธอทำอย่างนี้ซ้ำๆตลอดเลยนะฮะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ย ชีวิตเธอเนี่ยนะครับด้วยพลังแห่งเครื่องรางนะฮะแล้วก็พลังแห่งความเชื่อของเธอเนี่ย ทำให้เธอเนี่ย ต้องออกมาทำจริงจังต้องออกมาทำเริ่มตั้งแต่ศึกษานะฮะเมนูอาหาร ออกแบบร้านนะครับแล้วก็หาทำเลที่ตั้งนะครับ แล้วก็ทำการตลาด ตอนนี้เธอประสบความสำเร็จรายได้เจ็ดหลักต่อเดือนนะครับนะเป็นอยู่ต่างประเทศตอนนี้ ทีนี้เนี่ย เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะฮะด้วยพลังแห่งวัตถุมงคลและพลังแห่งความเชื่อ ผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้ามองในมิติของวิทยาศาสตร์ คือมันมี การศึกษาของดรโจดิสเพนซานะครับซึ่งเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักพัฒนาตัวเองและก็เป็นนักประสาทวิทยาที่เขาจะศึกษาในด้านมิติของจิตวิญญาณจิตใจความเชื่อเนี่ยในมุมมองของวิทยาศาสตร์ เขานำฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยมาอธิบายนะฮะสภาวะทางจิตใจนะฮะ เขาค้นพบว่าความเชื่อของเราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ความเป็นจริงได้ นะครับเขาเดินทางรอบโลกเลยศึกษาพวกนี้เขาเคยเห็นแม้กระทั่งคนตาบอดที่ไม่ได้รักษาอะไรเลยไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้ตรงนี้หายตากลับมาหายดีนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าลองนึกภาพตาม concept ของดรโจเนี่ย เราจะเห็นว่าการบูชาเครื่องรางเนี่ยมันเหมือนปุ่ม reset สมอง ทุกครั้งที่เราเพ่ง มันหรือบูชาเนี่ยมันจะกระตุ้น มันจะกระตุ้นเขาเรียกว่า ระบบประสาทหรือสมองเนี่ยมันจะเริ่มสร้างเส้นประสาทใหม่ๆที่สอดคล้องกับความสำเร็จที่เราต้องการเครื่องรางมันเหมือนกับสัญลักษณ์ ที่บ่งบอกถึงเป้าหมายและความหวังของเราถ้าเราใช้เป็น ถ้าเราใช้ไม่เป็นเนี่ย คือเวลาเราบูชาเครื่องรางเนี่ย เราต้องบูชาด้วยใจที่ปราศจากนิวรณ์ห้าอย่าลังเลสงสัยอย่าสร้างความขาดความขาดหมายถึงว่าเมื่อไหร่มันจะมาบูชาวันนี้ ทำไมมันไม่มาสักทีอย่างเงี้ย ระบบประสาทเราเนี่ยมันจะสร้าง เป้าหมายของเราให้มีสิ่งขวางกั้นให้มีปัญหาจะดึงดูดสถานการณ์แย่ๆนะฮะเข้ามาทำให้ เราเนี่ยไม่สำเร็จ อย่างบางคนบูชาเครื่องรางผมไปเนี่ยบางคนเนี่ยได้บ้านหลังราคาห้าล้านภายในหกเดือน นะครับ อันนี้คือเป็นความเชื่อของเขานะ นะครับบางคนเนี่ย เนี่ย บูชาคนเนี้ยเขาบอกว่า เคยให้อาจารย์เขียนยันพญาหงส์อุ้มดวงเนี่ยเมื่อต้นปีก่อนๆแล้วเคยดูดวงกับอาจารย์มาสองปีอาจารย์ทำนายแม่นมากได้ธุรกิจที่ต่างประเทศสองธุรกิจคำทำนายหลายข้อเกิดขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เขาอยากให้อาจารย์เนี่ยเขียนยันให้กับสามีของเขาเอาไปเสริมดวงเพราะว่าเขาบูชายันหงส์แล้วเนี่ย เขามีรายได้มีธุรกิจสร้างรายได้เดือนละสองล้านอันนี้คือความเชื่อของเขา นี่เป็นมิติของความเชื่อหากเราสามารถเปลี่ยนแปลงความเชื่อโดยไม่มีข้อสงสัยจริงๆเนี่ยพระสาย เกจิโบราณนะฮะตั้งแต่โบราณมาเนี่ยเขารู้ความลับนี้มานานแล้ว ทางฝั่งตะวันตกเนี่ย เขาเพิ่งมาศึกษาในด้านของจิตวิญญาณแล้วเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายแต่ของเราเนี่ยมันมีตั้งนานแล้วแต่มันไม่ได้เคยเอาวิทยาศาสตร์มาจับจิตใจ นะฉะนั้นแล้วพลังความเชื่อนั้นยิ่งใหญ่นะถ้าเราใช้พลังความเชื่อเป็นนะครับฉะนั้น ความเชื่อแบบไม่ลังเลสงสัยนั้นนะครับหลักควอนตัมฟิสิกส์บางครั้งอ่ะมันยิ่งกว่าเหตุและผล นะครับถ้าใช้เหตุและผลมากเกินไปบางครั้งมันปิดปิดกั้นสิ่งที่เป็นไปได้ทุกอย่างเลย ฉะนั้นท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลเอาไปจูนความเชื่อนะครับของเราเนี่ยนะผมแนะนำเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยบูชาเครื่องรางมาเนี่ยหลายอย่างผมสร้างมาหลายอย่างผมศึกษามาจริงจังถ้าคุณเอาไปบูชาเนี่ยคุณ อาจจะได้รับพลังงานนะครับความเชื่อดีๆนะครับเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนกับหลายท่าน